สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมทนายดอนและดาวันบุตร ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาคดีในปัจจุบันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อย่างที่ทุกคนทราบว่าในปีก่อนๆเราพบปัญหาโควิดนะครับ ทุกอย่างหยุดหมด แม้แต่กระทั่งราชการที่จำเป็นจะต้องจำกัดคนเข้าไปในสถานที่อย่างที่เราทราบกันแล้ว ในสำหรับวงการอาชีพนักกฎหมายทนายความที่ต้องทำงานเราก็พบปัญหาเช่นกัน ในช่วงนั้นทางราชการครับทางศาลยุติธรรมท่านได้ออกระเบียบขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาคดีออนไลน์ หรือที่เรียกว่า e-filing ปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนในหัวข้อกฎหมายนี้ทำให้เรามีความคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะการเดินทางไปศาล ทนายความก็เช่นกันสำหรับผู้ที่ได้รับฟังคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือจะเป็นผู้ได้รับปัญหาหรือผู้ที่สนใจครับก็จะได้ประโยชน์ว่าต่อไปนี้ในคดีบางประเภท ท่านประหยัดเวลา ท่านสามารถใช้ระบบ e-filing เข้ามาช่วยเหลือในการพิจารณาคดีได้สำหรับในการเริ่มต้นทางทนายความทุกท่านที่ได้รับการอบรมก็จะเริ่มจากการทำคำฟ้องเข้าไปในคดี และได้ภาษาอังกฤษที่ว่าเป็นเลขตัว E ขึ้นมาสำหรับท่านที่เป็นจำเลยก็เช่นกัน ต้องยื่นคำให้การคำร้องเข้าไปในคดี แล้วทางทนายจำเลยก็จะนำท่านเข้ามาไต่สวน หรือจะเบิกความหรือจะมาสืบพยานต่างๆ เพื่อประโยชน์ของท่าน วันนี้ผมจะมาจำลองวิธีการ ใช้คำว่าจำลองวิธีการ ในสภาพการที่ผมได้รับรู้มาครับข้อความต่างๆที่เกิดขึ้น ผมขอใช้การสมมุตินะฮะเพื่อที่จะให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานว่าปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีในการพิจารณาคดีขึ้นมาแบบนี้ ผมขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีที่จะนำมาเป็นวิทยาทานในความรู้นี้ก็คือเป็นคดีเช่าซื้อ ปกติก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ที่เข้าใจได้ว่าคือการเช่าซื้อ การเช่าซื้อนั่นก็คือการผ่อนชำระเป็นงวดงวดพอถึงเวลาแล้วก็สถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ก็จะโอนรถให้กับผู้เช่าซื้อ แต่มันก็มีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเพราะด้วยสัญญาเวลาอันหนึ่ง มันจะยาวนานหรือไม่ยาวนานก็แล้วแต่ทำให้ผู้เช่าซื้อไม่สามารถชำระได้ก็จะต้องมีการนำเรื่องมาฟ้องคดี สาระสำคัญเรามาดูตัวอย่างกันที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาให้ท่านดูนะฮะอย่าลืมว่ามันเป็นเพียงแค่สมมุติเท่านั้นนะครับไม่ได้นำข้อความที่เราได้ประสบการณ์มาทั้งหมดเราสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาให้ท่านได้รู้ว่าวิธีการไต่สวนออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างไร แน่นอนท่านก็ต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่กับบ้านทุกฝ่ายต้องมีคอมพิวเตอร์ศาลท่านก็จะ ใช้วิธีการประชุมทางไกล จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็น Zoom Google Meet แต่ปัจจุบันเนี่ยผมจะคุ้นเคยกับ Google Meet มากกว่าและทุกๆท่านก็สามารถใช้ได้ ก็จะเริ่มต้นอย่างไร เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกัน สำหรับในคลิปนี้ในคดีเช่าซื้อ ผมในฐานะทนายความและในฐานะผู้รับมอบอำนาจโจทก์ด้วย เรามาดูกันว่า เป็นทั้งสองฐานะในเวลาเดียวกันเนี่ยเราทำอย่างไร แน่นอนครับ เมื่อผมนำคดีขึ้นสู่ศาลในวันนัดเนี่ย ผมในฐานะทนายความแต่งตัวใส่ชุดครุยแบบนี้ แต่เมื่อผมจะต้องเบิกความผมจะถอดชุดครุย แล้วก็ มาดูตัวอย่างบทความสั้นๆในการพิจารณาคดีออนไลน์นะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างกันว่าเราจะเริ่มต้นกันยังไง เห็นผมผมถอดชุดครุยแล้วนะครับ เวลาเราพิจารณาคดีออนไลน์เนี่ยผมจะนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ครับในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีเป็นช่อง จากสถานที่ต่างๆ ในจอก็จะมี ศาลท่านอยู่ในบัลลังก์ครับ แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ศาล เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ถ้าเป็นคดีอื่นที่ไม่ใช่คดีนี้ก็จะมีตัวของพยานโจทก์มาเบิกความสำหรับตัวผมเองในคดีนี้เนี่ยผมเป็นพยานโจทก์เองนะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าทำในฐานะทนายและทำในฐานะพยานโจทก์ก็คือได้รับมอบอำนาจ ครับ คดีนี้พอเราเข้ามา จะเริ่มต้นอย่างไร อันดับแรกศาลท่านจะถามว่า คดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับอะไรแน่ เช่น คดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวกับผิดสัญญาเช่าซื้อนะ และผมก็ตอบว่าครับท่าน ในรายละเอียดศาลท่านจะอาจถามว่าโจทก์เป็นใคร ผมก็ตอบไปตามชื่อลูกความของผม และที่สำคัญเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการเป็นคดีความ เราจะต้องตรวจสอบว่า สิ่งที่เราส่งสำเนาคำฟ้องไปเนี่ย จำเลยได้รับหรือเปล่า ในทางการพิจารณาเนี่ย จะเรียกง่ายๆ พยายามจะพูดให้ทุกคนเข้าใจโดยที่ไม่ต้องยกมาตรามาก็คือการส่งหมายศาล ส่งได้ไหม และส่งด้วยวิธีอะไร ศาลท่านจะถามเรื่องนี้ด้วยว่า ส่งหมายได้ไหม ส่งด้วยวิธีอะไร เราก็ตอบผมก็ตอบว่าครับท่าน ในวันนั้น มีจำเลยมาไหม ศาลก็ท่านก็จะตรวจสอบกับหน้าบัลลังก์ว่ามาไม่มา ถ้าไม่มาก็ต้อง แจ้งว่า จำเลยไม่มา เพราะนั้นก็จะไม่มีข้อต่อสู้ใดอื่น นอกจากวันนี้เราจะเบิกความให้กับ โจทก์เราเจือสมกับสิ่งที่เรานำเสนอในคำฟ้องหรือไม่ เมื่อจำเลยไม่มาศาลท่านอาจจะแจ้ง ตรงนั้นนะครับ หรือแจ้งผ่านมาว่าถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนะ เราก็ดำเนินคดีต่อไป ถัดมาเมื่อก่อนจะเริ่มคดีทุกครั้งก็ต้องมีการสาบานตน การสาบานตนจะสาบานตาม ศาสนาความเชื่อที่ท่านเชื่อ ครับยกตัวอย่างก็คือเป็นศาสนาพุทธ ตัวอย่างก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกต ที่เหลือก็เป็นเรื่องบทความที่ท่านสามารถอ่านได้ตรงหน้า มีให้อ่านตรงที่ครอบพยานครับถัดมาศาลท่านจะถามว่าชื่ออะไรนามสกุลอายุก็ตอบไปว่า ข้าพเจ้านายดรดาวันบุตรอายุ ห้าสิบสามปีเกี่ยวพันในคดีนี้คือเป็นผู้รับมอบอำนาจโจทก์แล้วก็บรรยายว่าโจทก์ที่แท้จริงเป็นใคร เป็นบริษัทแล้วมีใครเป็นกรรมการมีวัตถุประสงค์อย่างไร และที่สำคัญก็ต้องบรรยายว่าคดีนี้ได้รับมอบอำนาจ อำนาจตรงหรือเป็นอำนาจช่วงเข้ามา สาระสำคัญในคดีเนี่ยท่านจะถามในแก่นสำคัญ ตามหลักกฎหมายนั้นๆเช่นสัญญาเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่ สิ้นสุดกันอย่างไร มีวิธีใด และในคดีที่มีหลักกฎหมายเกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องเช่าซื้อและหลายคนก็ต้องรู้ว่าผิดนัดกันกี่งวด นะครับในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะว่าผิดนัดเกินกว่า สามงวดติดต่อกันหรือไม่ หรือผิดนัดอย่างไร สำหรับในคดีนี้จำเลยผิดนัดหกงวดติดต่อกัน จากนั้นก็บรรยายไป แล้วศาลท่านก็จะถามคำถามที่ศาลท่านมองดูว่าเป็นสาระสำคัญเช่นแล้ววิธีเลิกสัญญาเลิกอย่างไรเราก็ตอบ ไปตามที่เป็นความจริงตามสัญญานั้น เมื่อศาลท่านถาม ไปจนพอสมควร นะครับเข้ากับหลักกฎหมาย ศาลท่านก็จะรายงาน ว่าคดีนี้เสร็จการพิจารณาแล้วครับถ้าพยานหลักฐานเพียงพอ โจทก์ชนะคดีศาลท่านก็จะมีคำพิพากษาและกำหนดว่าให้เราไปขอออกคำบังคับภายในกี่วัน ครับนี่คือตัวอย่างที่ไม่ได้ยากเกินไป สำหรับท่านที่กำลังมองหาความรู้เกี่ยวกับว่าวิธีการพิจารณาคดีที่เป็นแบบ e-filing ไม่ต้องไปศาลเป็นอย่างไร ไม่ยากครับ ก็ อยากให้ท่านเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ถึงแม้ท่านเป็นจำเลยท่านไม่อยากพบหน้า แต่ถ้าเขาฟ้องมาเป็น e-filing ท่านก็ต้องเข้ามาในคดี นะครับมาพูดคุยกันว่าท่านมีปัญหาอย่างไรหรือท่านมีแนวคิดที่จะต่อสู้คดีอย่างไร ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มเติมความรู้ กับทุกๆท่านที่ยังขาดอยู่